สวัสดีค่ะ ทักทายกันช่วงเย็นๆนะคะ ของวันพฤหัสที่ 26 สิงหาคม 2564 ค่ะ วันนี้หนิงก็มีบอน ต้นบอนกระดาษด่างนะคะ มานำเสนอค่ะ นี่นะคะ ต้นนี้นะคะมีทั้งหมด 8 ใบกับ 1 หลอดนะคะ นี่นะคะ ตะกร้าเข่งใหญ่เลยนะคะ ยังไม่เคยทำการรื้อไข่นะคะ อันนี้กล้ารับประกันเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงให้ดูลายใบ นี่ค่ะ นี่นะคะ ยังไม่เคยทำการรื้อไข่เลย อันนี้กล้ารับรองนะคะ ไม่เคยนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ค่ะที่เบอร์ 092 3926 598 ค่ะ เป็นเบอร์ของหนิงเองนะคะ Facebook ชื่อพัชรินทร์ แย้มวัดค่ะ นี่ก็จะเป็นคุณวีระชัยนะคะ ค่ะ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ค่ะ